สวัสดีค่ะ วันนี้ร้าน BPNP Wooden Toy จะมารีวิวชุดครัวรุ่นใหญ่อีกหนึ่งรุ่นนะคะ ชุดนี้จะเหมาะสำหรับน้อง 4-7 ปีนะคะ ความสูงของชุดครัวจะอยู่ที่ 100 เซนติเมตร ความกว้าง 118 เซนติเมตรนะคะ แล้วก็ความสูงวัดจากพื้นถึงหน้าเคาน์เตอร์ จะอยู่ที่ 55 เซนติเมตรนะคะ ลักษณะของชุดครัวชุดนี้นะคะ จะเป็น ลักษณะโค้งนิดนึงนะคะ ตรงด้านหน้า ส่วนด้านหลัง ก็จะเรียบตรงปกตินะคะ ชุดนี้จะไม่ได้มีฟังก์ชันเสียงและไฟนะคะ จะออกแนวน่ารักน่ารักหวานแหวว เหมาะสำหรับน้องผู้หญิงนะคะ ด้านบนตรงนี้จะเป็นไมโครเวฟ ก็จะเก็บของเลียนแบบบทบาทสมมุตินะคะ ตัวปุ่มจะเป็นปุ่มหลอก ไม่สามารถกดได้จริงนะคะ ตรงนี้เป็นแบบเรียบๆนะคะ ในเซต ของก็จะมีหม้อพร้อมฝา 1 ชุดเป็นงานไม้นะคะ แล้วก็กระทะจะไม่มีฝานะคะเซตนี้ หน้าเตาตรงนี้จะเป็นพลาสติกนะคะ เป็นครัวสีเตา แล้วก็จะมีผ้าเช็ดมือตะหลิว 3 แบบ ก๊อกน้ำตรงนี้เป็นงานพลาสติก สามารถหมุนได้นะคะ โยกได้ตรงนี้ แล้วก็ตัวอ่างล้างเป็นงานพลาสติกเป็นแบบหลุม ยกออกมาได้นะคะ แล้วก็จะมีโทรศัพท์จำลองเล็กๆนะคะ ตรงนี้จะแบ่งเป็น 2 ชั้นนะคะ วางของได้ หน้าเตาตรงนี้บิดจะมีเสียงดังแก๊กๆนะคะ ทั้ง 3 จุด แล้วก็ตัวตู้ ด้านล่างทั้ง 3 ช่อง จะมีช่องเดียวนะคะ จะไม่ได้แบ่งชั้นนะคะ ตัวนี้ก็จะเหมือนเป็นเครื่องซักผ้านะคะ ตู้ก็จะค่อนข้างจุของได้เยอะ แต่ว่าจะเป็นแค่ชั้นเดียว ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ก็จะค่อนข้างใหญ่ จุของได้เยอะ แต่ว่าไม่มีฟังก์ชันเสียงและไฟเท่านั้นนะคะ เป็นการจำลองครัวเฉยๆ ทั้งหมดก็จะมีเท่านี้นะคะสำหรับชุดนี้ ด้านหลังก็ประมาณนี้นะคะ ภาพรวมทั้งหมดก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับชุดนี้นะคะ